สวนสนุกเป็นดินแดนแห่งความฝันบนโลกแห่งความเป็นจริงใบนี้มันมักจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนานแต่ในยามค่ำคืนหรือเวลาที่สวนสนุกบางแห่งถูกทิ้งร้างจากความบันเทิงในตอนปกติก็จะกลายเป็นความหลอนในสถานที่กว้างใหญ่และน่ากลัว วันนี้หลอนก่อนนอนมี สิบห้า อันดับเรื่องจริงสุดหลอนที่เกิดขึ้นในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์นำมาให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวนสนุกร้างสาขาหนึ่งของดิสนีย์แลนด์ที่มีชื่อว่า River Country ได้เปิดให้บริการมาตั้งแต่ทศวรรษที่ เจ็ดสิบ หรือประมาณ ห้าสิบ ปีก่อน ก่อนที่มันจะปิดตัวลงในปีคศสองพันหนึ่ง นั่นเท่ากับว่ามันร้างมาแล้วเกือบ ยี่สิบ ปี แต่ก็ยังมีผู้คนกล่าวหาว่าสวนน้ำแห่งนี้เปิดเพลงเสียงดังเกินไปซึ่งทำให้ผู้คนในละแวกนี้รู้สึกไม่พอใจ แต่ในความเป็นจริงนั้นสวนน้ำแห่งนี้ได้ถูกปิดและทิ้งร้างไปตั้งนานแล้ว ไฟฟ้าและน้ำประปาก็ถูกยกเลิกหมด จึงเป็นปริศนาคาใจหลายคนว่าทำไมยังได้ยินเสียงเพลงดังออกมาอยู่บ่อยครั้ง โทมัส เคเวอร์แลนด์ได้พยายามปีนกำแพงขึ้นไปอยู่บนรถรางเพื่อจะแอบเข้าไปในสวนสนุกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก และเขาได้ถูกรถรางชนจนเสียชีวิตนับเป็นโศกนาฏกรรมที่ดิสนีย์แลนด์เองก็หนักใจเพราะผู้คนในสังคมจำนวนหนึ่งก็โทษว่าดิสนีย์ทำรั้วป้องกันไม่ดีและควรจะชดใช้ให้ผู้ตายที่รู้เท่าไม่ถึงการ นั่นก็คือส่วนของคดีความ แต่หลังจากนั้นมาก็มีผู้คนมักจะพูดกันถึงอยู่บ่อยๆว่า วันดีคืนดีผู้ที่เล่นรถรางนั้นอาจจะได้พบเห็นวิญญาณของโทมัสวิ่งอยู่ข้างๆรถรางอยู่บ่อยๆซึ่งฟังดูแล้วก็รู้สึกขนลุกไม่น้อยเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่ได้เสียชีวิตลงระหว่างที่เล่นเครื่องเล่นที่มีชื่อว่า People Mover โดยเขาได้พยายามที่จะกระโดดจากรถคันหนึ่งไปยังรถอีกคันหนึ่งจนพลาดท่าตกลงมาเสียชีวิต หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็มีข่าวลือหนาหูจากพนักงานว่าเห็นวิญญาณเด็กคนนั้นออกมาหลอกหลอนผู้คน บริเวณห้องเก็บของอยู่บ่อยๆบางครั้งก็เปิดประตูฉุกเฉิน รวมถึงทำให้เครื่องเล่นนั้นมีปัญหาติดขัดอยู่บ่อยๆ จนเป็นเหตุทำให้พนักงานหลายคนต้องลาออก เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าของเด็กชายสองคนซึ่งเป็นพี่น้องกันที่ได้แอบซ่อนตัวอยู่บนเกาะ ที่มีชื่อว่าทอมซอยเยอร์ จนกระทั่งในตอนที่สวนสนุกปิดลงพวกเขาได้พยายามว่ายน้ำกลับมาที่ฝั่ง จากคำให้การของผู้เป็นญาติว่าคนน้องนั้นว่ายน้ำไม่เป็นจึงน่าจะเกาะคอพี่ชายกลับมาที่ฝั่ง เป็นที่น่าเสียใจที่เช้าวันต่อมาพนักงานก็พบทั้งสองกลายเป็นศพไปแล้ว มีเรื่องเล่าในดิสนีย์แลนด์ถึงวิญญาณที่มีชื่อว่าจอร์จที่อาศัยอยู่ณบริเวณเครื่องเล่นที่มีชื่อว่า Pirates of the Caribbean โดยพนักงานต้องกล่าวคำว่าสวัสดีจอร์จในตอนเช้าและคำว่าราตรีสวัสดิ์จอร์จตอนเลิกงานทุกครั้ง เพราะหากไม่ทำดังที่กล่าวมาเครื่องเล่นจะดับเองและเกิดปัญหาตลอดเวลา ซึ่งเชื่อกันว่ามีผลมาจากวิญญาณของจอร์จเป็นคนทำและเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เคยเสียชีวิตลงที่นี่ อีกทั้งยังเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเครื่องเล่นชนิดนี้ ในดิสนีย์แลนด์มีบริเวณใกล้ๆกับประตูทางเข้าจะมีอพาร์ตเมนต์ส่วนตัวเก่าแก่ของคุณวอลต์ดิสนีย์ ซึ่งเป็นผู้ที่ก่อตั้งดิสนีย์ โดยมีเรื่องเล่าน่าขนลุกอยู่ว่ามีพนักงานคนหนึ่งเคยเข้าไปข้างในเพราะเห็นว่ามีไฟเปิดอยู่ เธอจึงเข้าไปทำการปิดมันซะแต่พอเดินออกมาไฟก็กลับติดขึ้นมาเองอีกครั้ง รวมไปถึงยังมีอีกหลายคนที่เห็นว่าไฟในห้องนี้มักจะเปิดเองอยู่เสมอในเวลากลางคืน ซึ่งพนักงานก็เชื่อกันว่านั่นคือวิญญาณของคุณวอลต์ดิสนีย์ ที่เขามักจะนั่งทำงานจนดึกเสมอสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ มีคำบอกเล่าต่อๆกันมาว่าเกี่ยวกับตุ๊กตาใน Small World ว่าพนักงานคนหนึ่งที่ทำงานในนั้น ได้บอกว่าได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนมีใครเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา โดยเขาและพนักงานอีกหลายคนเชื่อว่าเป็นวิญญาณของพนักงานในอดีตที่เคยเสียชีวิตและได้เข้าสิงตุ๊กตาเหล่านี้นั่นเอง ซึ่งก็เป็นโซนที่เขาเคยประจำการอยู่ มีหลายครั้งที่พนักงานได้พบกับเรื่องน่าขนลุกเช่นตุ๊กตากระพริบตาเองหรือเคลื่อนย้ายตนเองไปในท่าทางที่แปลกจากเดิม ทั้งๆที่ไม่มีใครไปเคลื่อนย้ายและสวิตช์ไฟก็ไม่ได้เปิดเอาไว้ บ้านผีสิงในดิสนีย์แลนด์นั้นขึ้นชื่อในเรื่องความน่ากลัวไม่น้อย มีเรื่องเล่าว่ามักจะมีคนเห็นผีเด็กผู้ชายสองคนอยู่ในห้องโถง คนหนึ่งจะหัวเราะแต่อีกคนจะร้องไห้ซึ่งทั้งคู่ไม่ใช่ผีที่ถูกทำขึ้นในบ้านผีสิงแห่งนี้ นอกจากนั้นทีมงานในบ้านผีสิงหลายคนได้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเคยได้ยินเสียงเด็กผู้ชายหัวเราะกันคิกคักหรือบางครั้งตอนที่บ้านผีสิงปิดลง ก็จะมีเสียงคล้ายเด็กผู้ชายที่ทำเลียนแบบเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาว่า รีบกลับไปซะ มีเรื่องเล่าถึงเด็กยกกระเป๋าที่เสียชีวิตจากอาการหัวใจวายในขณะที่นำกระเป๋าไปส่งยังหอคอยแห่งความกลัว หรือ Tower of Terror ซึ่งอยู่ใน Disneyland Hollywood Studio ซึ่งมีเสียงร่ำลือกันว่าพบวิญญาณของเขายังวนเวียนอยู่ในบริเวณนั้น โดยเฉพาะชานชาลาดีซึ่งหลายคนก็บอกกันว่าเป็นจุดที่น่ากลัวที่สุดเลย โดยเฉพาะพนักงานที่ต้องประจำอยู่ในโซนนั้นก็ให้สิบเต็มสิบไม่หักเลยสักนิด ที่นั่งว่างใน Space Mountain เป็นเรื่องราวที่เล่าต่อกันมาว่าหลังจากที่มีชายคนหนึ่งได้เสียชีวิตลงณจุดที่เรียกว่า Space Mountain ก็มีเรื่องล่ำลือกันถึงว่าถ้าหากรอบไหนก็ตามที่ผู้โดยสารขึ้นไปนั่งเพียงห้าคนจากหกที่นั่งก็มักจะมีวิญญาณนั่งติดตามไปด้วย แล้วรถไฟเหาะรอบนั้นก็มักจะหายไปนานกว่าปกติในจุดที่ลับสายตา ซึ่งหลายครั้งผู้ที่นั่งไปนั้นจะต้องกลับออกมาด้วยหน้าที่ซีดเผือก และเล่าว่าขณะที่พวกเขาเล่นกันอยู่จู่ๆก็มีชายแปลกหน้ามานั่งตรงที่ว่างๆก่อนที่จะกระโดดลงไปข้างล่างทั้งๆที่รถไฟกำลังแล่นอยู่ ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งเดียวที่เคยเกิดขึ้นนะครับ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เจ้าหน้าที่ใน Small World ได้อพยพคนออกมาจากเครื่องเล่นโดยไม่ทราบสาเหตุ แต่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งได้ถ่ายภาพบางอย่างเอาไว้ก่อนที่เธอจะออกมาภายนอก และพบว่าในภาพดังกล่าวเป็นภาพที่เหมือนกับใครบางคนกำลังแขวนคออยู่บนเพดาน หลังจากที่หลายปีต่อมาภาพนี้ได้ถูกอัปโหลดลงบนอินเทอร์เน็ต บางคนก็คิดว่ามันเป็นเพียงของปลอมที่ใช้ตกแต่งขึ้นแต่พนักงานหลายคนในโซนนั้นก็คงไม่เห็นด้วยกับคำกล่าวนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องน่าขนลุกเรื่องหนึ่งที่ถูกเล่ากันต่อมาว่ามีบางคนได้แอบนำเถ้ากระดูกของคนที่ตนเองรักมาไว้ที่ดิสนีย์แลนด์ในจุดที่นิยมมากที่สุดนั่นก็คือบ้านผีสิง และโซนล่องเรือโจรสลัด เพราะเชื่อว่าวิญญาณของผู้ตายจะมีความสนุกและได้เล่นของฟรีแบบ infinity ที่น่าแปลกก็คือมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวแต่มีคนที่แอบมาทิ้งเถ้ากระดูกของคนไว้จำนวนมาก ตัวอย่างเช่นได้มีเหตุการณ์หนึ่งที่เคยเกิดขึ้น โดยแม่คนหนึ่งได้นำเถ้ากระดูกของลูกชายตนเองมาทิ้งไว้บริเวณเครื่องเล่นที่ลูกชอบเพราะหวังว่าลูกจะได้อยู่ที่นี่อย่างมีความสุขและสนุกสนาน จนทางดิสนีย์ต้องจัดอบรมพนักงานใหม่ให้มีมาตรการรับมือกับลูกค้าที่มีท่าทีว่าจะทำเช่นนั้น หนังสือปลุกวิญญาณที่เคยอยู่บริเวณทางเข้าบ้านผีสิงในดิสนีย์เวิลด์เชื่อกันว่าเป็นของจริงของแม่มดผู้หนึ่ง ตั้งแต่สมัยศตวรรษที่สิบสี่ซึ่งพนักงานของดิสนีย์ก็มักจะเจอกับปัญหาที่หนังสือไม่ยอมตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ทั้งๆที่ไม่มีใครสามารถไปเคลื่อนย้ายมันได้ แม้แต่ล็อกไว้ในตู้กระจกเช้ามามันก็ออกไปอยู่ที่อื่น จนพวกเขาต้องนำหนังสือเล่มนั้นออกไปในที่สุด ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เกิดเหตุสยองขวัญขึ้นในสองสัปดาห์หลังจากการเปิดการแสดงที่มีชื่อว่า America Sings ในโรงละครหมุนได้สุดอลังการมหากาพย์เฟสติวัล โดยฉากในการแสดงนั้นจะมีอยู่ทั้งหมด หก ฉาก และจะหมุนเปลี่ยนทุกๆ สาม นาที ซึ่งเดโบราห์ สโตน เด็กสาววัย สิบแปด ปีที่มาเป็นพนักงานต้อนรับในขณะนั้น ได้ไปยืนอยู่ระหว่างขณะที่เวทีหมุนได้ และเป็นช่วงเวลาที่มันกำลังจะเปลี่ยนฉาก โชคร้ายที่เธอถูกเวทีบดร่างจนเสียชีวิต เสียงร้องของเธอดังก้องไปทั่วโรงละครในขณะนั้น แต่ผู้ชมก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของการแสดง ซึ่งรวมไปถึงพนักงานคนอื่นๆด้วยเช่นกัน แต่แล้วเมื่อทุกคนต้องมาพบในภายหลังว่าร่างของเธอแหลกเหลวอยู่คาเวที และหลังจากออกข่าวไป โรงละครแห่งนี้ก็ปิดตัวลงไปในที่สุด เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าต่อกันมาอีกเช่นเคย ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งได้โผงผางยืนขึ้น ในระหว่างที่นั่งรถไฟเหาะ เพราะในอดีตนั้นระบบล็อกยังไม่ไฮเทคและปลอดภัยเท่ากับยุคนี้ จนเป็นเหตุทำให้ศีรษะของเขาถูกบางสิ่งตัดขาดและเสียชีวิตในทันที ทำให้ผู้คนและพนักงานหลายชีวิตในวันนั้น ต้องพบเจอกับฝันร้ายที่พบเห็นเป็นเวลานาน เล่ากันว่าเลือดของเขาลากยาวไปแทบตลอดรางของรถไฟเลยทีเดียว สวนสนุกนั้นคือส่วนที่ดีที่สุดส่วนหนึ่งบนโลกมนุษย์ ซึ่งคนที่จะทำสวนสนุกได้ก็ต้องใช้เงินและความรักจำนวนมหาศาลเลยนะครับ อย่าไปคิดว่าทุกที่จะต้องมีผีหรืออันตรายไปเสียหมด เพียงแค่เราเชื่อและฟังกฎข้อบังคับของการใช้พื้นที่ร่วมกัน สวนสนุกที่เราชอบก็จะสามารถคงอยู่และพัฒนาต่อไปได้ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหลอนก่อนนอนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับเพื่อนในความมืดของคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ